สวัสดีครับ วิดีโอนี้จัดทำขึ้น เพื่อแนะนำคู่มือการใช้งานระบบงานวันเด็กแห่งชาติ เอ็ม โอ อี Children's Day ของกระทรวงศึกษาธิการสำหรับผู้ที่ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการงานวันเด็กระดับจังหวัดครับ เริ่มต้นการใช้งานระบบ ให้ท่านเข้าสู่เว็บไซต์ childrensday dot moe dot go dot th จากนั้นให้ทำการลงทะเบียน โดยคลิกที่เมนูด้านบนของหน้าเว็บไซต์ เพื่อเข้าสู่ระบบ ท่านสามารถเลือกวิธีการเข้าสู่ระบบได้ สอง วิธี ได้แก่ การเข้าสู่ระบบผ่าน Google หรือการเข้าสู่ระบบผ่าน ไลน์ จากนั้นให้ท่านกรอกอีเมลและรหัสผ่านให้ครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงชื่อและรูปภาพโปรไฟล์ของท่านบริเวณด้านบนของหน้าจอ เมื่อเข้าสู่หน้าเว็บไซต์เรียบร้อยแล้ว กรณีที่ท่านมีสถานะเป็นผู้จัดการงานวันเด็กระดับจังหวัด ให้ท่านทำการลงทะเบียน โดยคลิกที่ปุ่มสีฟ้า ชื่อว่า ลงทะเบียนผู้จัดการจังหวัด ระบบจะแสดงแบบฟอร์มการสมัคร กรุณากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มให้ครบถ้วนและถูกต้อง เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้กดปุ่มส่งคำขอสมัคร และรอการพิจารณาอนุมัติจากผู้ดูแลระบบ ทั้งนี้ในหนึ่งจังหวัดสามารถมีผู้จัดการวันเด็กได้มากกว่าหนึ่งท่าน เพื่อรองรับการเพิ่มและบริหารจัดการงานวันเด็กภายในจังหวัด เมื่อได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว จะแสดงปุ่มเพิ่มเติมที่ชื่อว่า สร้างงานวันเด็ก ท่านจะสามารถสร้างงานวันเด็กใหม่ หรือเพิ่มงานวันเด็กในจังหวัดของท่านได้ โดยคลิกที่ปุ่มสร้างงานวันเด็ก บริเวณหน้าแรก หรือปุ่มจัดการงานวันเด็กที่แถบเมนูด้านบน ระบบจะแสดงแบบฟอร์มสร้างงานใหม่ ให้ท่านกรอกข้อมูล ได้แก่ ชื่องานวันเด็ก วันและเวลาการจัดงาน รายละเอียดงาน และจำนวนผู้เข้าร่วมงาน จากนั้นท่านสามารถปักหมุดตำแหน่งสถานที่จัดงานบนแผนที่ได้โดยตรง หรือกรอกค่าละติจูดและลองจิจูดลงในช่องที่กำหนด ต่อมาให้ท่านกรอกข้อมูลเขต แขวง และที่อยู่ให้ครบถ้วน พร้อมแนบรูปภาพประกอบงาน ในเมนูจัดการงานวันเด็กบริเวณด้านบน ท่านสามารถตรวจสอบรายการงานวันเด็กทั้งหมดที่ได้เพิ่มไว้ภายในจังหวัดของท่าน เมื่อคลิกดูรายละเอียดงาน ระบบจะแสดงแผนที่สถานที่จัดงานวันเด็กของจังหวัดดังกล่าว ท่านสามารถกดปุ่มนำทาง เพื่อเชื่อมต่อไปยัง Google Maps และนำทางไปยังสถานที่จัดงานได้ทันที บริเวณด้านข้างของหน้าจอจะแสดง คิว อาร์ Code สำหรับลงทะเบียนเข้างาน และแบบประเมินความพึงพอใจ ท่านสามารถลงทะเบียนเข้างานและทำแบบประเมินได้ เฉพาะในวันจัดงานเท่านั้น โดยระบบจะแสดงปุ่มสีฟ้า ลงทะเบียนตอนนี้ ให้ทำการคลิกที่ปุ่มดังกล่าว จากนั้นกดยืนยันการลงทะเบียน ระบบจะทำการตรวจสอบและอ้างอิงตำแหน่งของท่าน ซึ่งต้องอยู่ในระยะไม่เกิน ห้าร้อย เมตร จากสถานที่จัดงานวันเด็ก นอกจากนี้ท่านสามารถดาวน์โหลด คิว อาร์ Code ในรูปแบบไฟล์รูปภาพ หรือไฟล์ พี ดี เอฟ เพื่อนำไปใช้งานณสถานที่จัดงาน หรือส่งต่อให้ผู้อื่นได้ตามความเหมาะสม ในส่วนบนของหน้าจอจะพบปุ่มสีเหลืองสำหรับแก้ไขข้อมูลงานวันเด็ก ท่านสามารถแก้ไขรายละเอียดงานวันเด็กได้ตามความจำเป็น เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้ว สามารถบันทึกและเผยแพร่งานวันเด็กได้ทันที โดยงานวันเด็กที่เผยแพร่แล้วจะแสดงผลบนหน้าหลักของระบบ ก่อนจบการแนะนำ ขอความกรุณาท่านช่วยทำแบบประเมินการใช้งานเว็บไซต์ โดยกดที่ปุ่มประเมินในส่วนท้ายของหน้าเว็บไซต์ด้านขวา เพื่อเป็นข้อมูลในการปรับปรุงและพัฒนาระบบให้ดียิ่งขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชม และขอให้ใช้งานระบบงานวันเด็กแห่งชาติ M O E Children's Day ได้อย่างสะดวกและเกิดประโยชน์สูงสุดครับ สวัสดีครับ